ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงที่จังหวัดอะไรนะยายตา กาฬสินธุ์ตำบล
โพนงาม
ตำบลโพนงานโพนโพนงามโพนครับผม
โพนงาม
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับช่างตั้มส่งพร้อมติดตั้งทั่วไทยนะครับราคาพ่วงข้างตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรอบคันนะครับคันนี้ลูกค้าขอเลือกเป็นตัว วี ไอ พี สีขาวตัดน้ำเงินนะครับ ประตูตัวนี้นะครับก็ ลูกค้าขอเลือกเป็นที่จะให้ให้ให้ยายขึ้นง่ายๆก็เป็นประตูเปิดข้างแบบนี้นะครับแบบนี้ก็จะมีไม้ด้านหน้าให้นะครับ ประตูปิดไปนะครับก็จะมีไฟหน้าให้นะครับมีไฟหน้า มีที่เก็บของใต้เบาะอยู่นะครับตัวนี้เป็นพ่วงข้าง วี ไอ พี นะครับพ่วงข้าง วี ไอ พี ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับเบาะพิงหลัง สามสิบ เซน นะครับเบาะพิงข้าง สามสิบ เซนเบาะพิงหลังโค้งหัวเตียงนะครับก็จะมีเบาะพิงข้างด้านมอเตอร์ไซค์ด้วยนี้เอาไว้ให้ยายไปหาหมอนะครับ คุณลูกชายต่อพ่วงให้ยายไปหาหมอนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงหายเร็วๆนะครับก็ คันนี้ติดตั้งกับ Honda Wave นะครับ Honda Wave นี่ประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีตะกร้าเก็บของใต้หลังคาสวยๆเลยนะครับประมาณนี้มีประตูปิดเปิดให้นะครับ ส่วนด้านหลังกระเป๋าเก็บด้านหลังนะครับก็ ค่อนข้างที่จัมโบ้นะครับเอกลักษณ์ของช่างตั้มก็จะมีผีเสื้อสามตัวนะครับกระเป๋าด้านหลังนี่สำหรับท่านที่รักน้องหมาน้องแมวนะครับก็สามารถอ่า เอาน้องไว้ด้านหลังพาน้อง เที่ยวก็ได้นะครับประมาณนี้เลยอากาศปลอดโปร่งนะครับ มีไฟหลังให้ด้วยเห็นไหมฮะก็ แม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่นะครับ พ่วงข้างช่างตั้มย้ำเสมอว่าเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับเป็นพ่วงข้างป้ายแดงเหล็กที่ใช้เป็นเหล็กกัมมันไนท์สีหุนสีน้ำเงินขึ้นโครงทั้งคันนะครับ สตาร์ทรถให้หน่อยดิ สตาร์ทรถเปิดไฟเลี้ยว ได้อยู่อ่า อ่าเปิดแล้วอ่าประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไฟท้าย ไฟเลี้ยวมีให้นะครับด้านหลังเนาะ ก็ด้านหน้าเอา ด้านหน้านะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่วงข้างช่างตั้มนะครับอ่า Facebook หน้าเพจก็พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ TikTok ก็พ่วงข้างช่างตั้ม YouTube ก็พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างตั้มสร้างผลงานใหม่ๆสวยๆให้ เอฟ ซี ช่างตั้มดูนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับอรอเก็บ งานเก็บสีเก็บสีนี่ซึ่งก็จะเก็บในส่วนชุดติดตั้งนะครับเราก็จะเก็บเก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับเก็บสีชุดติดตั้งแล้วก็เก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับ ประมาณนี้โอเคครับผมสวัสดีครับ